นี้แม่น้อยก็จะกินข้าวกับหมกหัวปลีนะคะ หมกปลีกล้วยใส่ปลาดุกเห็นบ่คะ นี่ค่ะเพิ่งอบแล้วใหม่ๆเนาะค่ะเดี๋ยวก็สิตักใส่จานใส่หยังแล้วก็สิกินให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าแซ่บบ่เนาะค่ะก็หนึ่งความฮักหนึ่งความปรารถนาดีของแม่ไหย่น้อยเหมือนเดิมนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาลองกินเบิ่งเนาะจ๊ะว่าจะแซ่บบ่นะจ๊ะ ตักข้าวใส่แล้วก็เป็นตาแซ่บได้แล้วเนาะพี่น้องมานั่งกินอยู่ในห้องครัวมื้อนี้อ่อนมานั่งกินอยู่ในห้องนอนนะคะ เพราะแม่น้อยเบิ่งหนังอยู่เนาะคะ นี่ค่ะหน้าตาน่ากินบ่คะปลาดุกเฮา หัวปลีเฮาน่ากินบ่เดี๋ยวแม่น้อยจะกินเลยนะจ๊ะเนาะ กินข้าวกับหมกปลาดุกอยู่ในเตียงนอน พอดีค่ะ ปลาแดกปลาเดือพอดีเลยพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เบิ่งฟุตบอล ฟุตบอลอีหยังมื้อนี้ เยอรมันกับ อิตาลีบ่ ไผบ่กินปลาดุก เอาปลานิลแทนก็ได้ปลาข่อก็ได้นะคะ ใส่ลูกโดดจักเคิ่งหนึ่ง เห็นลูกโดดบ่ ช่วงนี้งด ข้าวเหนียวก่อน ท้องบ่ดี กินหมกมันต้องแค่กินข้าวเหนียวเนาะเอาข้าวเหนียวคุยค่ะ แซ่บ นัวเลิศ หัวปลีใส่หยังก็แซ่บ มันแพงหลาย หัวเดียว100กว่าบาท มีน้อยหมู่เขาให้มา เริ่มแล้วฟุตบอล ครึ่งหลัง ฟังจากเสียงพ่อใหญ่เปิด ปิดท้าย กำลังลุ้นหนังพี่น้อง พริกหน่วยๆ พริกเป็นหน่วย จะบ่ได้ไปตักข้าวเพิ่มบ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ